สวัสดีครับ มื้อนี้กำลังต้มกบนาแจ่วเลยครับ เนี่ย ต้มกบครับต้มกบสดออกครับ กบนากระดูกอ่อนๆครับ ต้มแจ่วแซ่บๆครับบัดนี้ต้มก่อนครับต้มมันจะเอาไปป่นไปแจ่วแล้วครับ นี่แหละครับ เห็ดแจ่วใส่ผักแพรวแล้วครับผักแพรวกำลังงามแจ่วใส่ผักแพรวมันสีหอมเลยครับกบนี่ นี่ ผักแพรวกำลังงามเลยครับเอ้ยครับ พอดีเลย ใส่แจ่วกบนะครับผักแพรวนี่ เนี่ยหอมๆครับบาดมือแรงครับมือนี้ละมือเสาร์นี้ละฮะ ผักปลูกเองนะครับมีเบิดนะครับอยู่นี่ ตะไคร้ข่าหัวสังไคร้ นะครับ พริกนี่ พริกอ่อนนะครับ <laughs> มาครับแซ่บๆในกันแล้วครับมื้อนี้ เนี่ยแพรวลงปลาย หอมนะครับตอนนี้ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าแจ่วกบใส่ผักแพรว สูตรไทยญ้อสกลนี่นี่ นี่แหละครับ หน้าตาก่อนแจ่วกบใส่ผักแพรวได้ครับนี่ แจ่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นจังใดครับเป็นตากินบ่พี่น้อง แจ่วใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละแจ่วกบใส่ผักแพรวกบนา สีสันมา หอมๆผักแพรว กระดูกอ่อนๆกบนาครับ อืมครับนะ เดี๋ยวเบิ่งหามุมถ่าย ภาพนิ่งลง เฟซบุ๊ก ก่อนนะครับอ่ะคลิปนี้ ได้แล้วครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับมากินข้าวในกันนะครับมื้อนี้แจ่วกบครับ แจ่วกบนาใส่ผักแพรวแซ่บๆครับมื้อนี้วันหน้าผักครับ เห็นบ่ดอกผักสะแงงนาครับหอมๆครับ มีผักเคียงเครืองนี่ บักแตง บักถั่วผักสะแงงหอมๆเลยครับนี่ ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวใหม่ข้าวดอปีนี้ได้เลยครับนี่เฮ้ยเอามาจากบ้านใหม่ๆนะครับนี่ อ่าเนี่ยกินเหลือจากหมู่บ้านนี้อีกวันนี้ แกงปลากดใส่วายครับ แซ่บๆในกันครับมาโอ้ยครับ เจริญอาหารครับ แซ่บได้บ่ซอแซ่บบ้านเฮาดอกครับผมมาครับแซ่บๆในกันครับผมอ่ะคลิปนี้สวัสดีครับ